สวัสดีครับผมนาย Thirawat Kingnak อสหนึ่งทับสองครับ วันนี้มาตรวจสอบวงจรไฟชาร์จครับ ฟิว สิบแอมป์ครับ เข้าไปที่ปลั๊ก สี่ บี ขั้วที่สิบเก้าครับ จากปลั๊ก สี่ บี ขั้วที่สิบเก้าครับผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก ซี เอ หนึ่งขั้วที่หนึ่งครับ
เดี๋ยวมึงจะขาดใจเลย
จากปลั๊ก ซี เอ หนึ่งขั้วที่หนึ่งครับผ่านสายไฟเส้นสีเขียวครับ ไปยังปลั๊ก ปลั๊ก A ขั้วที่สองครับ นี่ครับ จากนั้นเข้าไปที่ไดชาร์จและลงกาวครับ แล้วก็ จากฟิวส์ เจ็ดจุดห้า แอมป์ครับ จากฟิวส์ เจ็ดจุดห้า แอมป์เข้าไปยังที่ปลั๊ก ซี เอ็ม ขั้วที่หนึ่งครับ จากปลั๊ก ซี เอ็ม ขั้วที่หนึ่งครับ ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก A ขั้วที่หนึ่งครับ แล้วก็ จาก ดี สองครับ ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงินไปยังปลั๊ก เอ ดี สามขั้วที่ สิบห้าครับ นี่ครับ หลอนหลอน นี่ครับ จากปลั๊ก เอ ดี สามขั้วที่สิบห้า ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงินไปยังปลั๊ก ซี เอ หนึ่งขั้วที่สี่ครับ นี่ครับ จากปลั๊ก ซี เอ หนึ่งขั้วที่สี่ครับ การสายไฟเส้นสีน้ำเงิน ไปยังปลั๊ก A ขั้วที่สี่ครับ นี่ครับ จากนั้นเข้าไดชาร์จและลงกาวครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ครับ เข้าไปยังฟิวส์ หกสิบ หกสิบแอมป์ครับ
ไว้ใจกู เร็ว ลุกมานี่มึงนอน
และเข้าไปยัง ขั้วบีบ
จิ้มก่อน
ยังขั้วบีปลั๊กสองครับ จากนั้นผ่านสายไฟจากขั้วบีปลั๊กสองผ่านสายไฟเส้นสีดำเอ้ยผ่านสายไฟเส้นสีขาวครับ ไปยังปลั๊กหนึ่งดีขั้วที่หนึ่งครับ
มึงเริ่มทำงานปุ๊บมึงขายตูด
นี่ครับ จาก จากปลั๊ก หนึ่งดีขั้วที่หนึ่งไปยังฟิวส์ เจ็ดจุดห้า แอมป์ครับ จาก จากฟิวส์ เจ็ดจุดห้า แอมป์
อะไรกันครับเนี่ย
ผ่านสายไฟเส้นสีขาวไปยังปลั๊ก ซี เอ หนึ่งขั้วที่ห้าครับ จากปลั๊ก ซี เอ หนึ่งขั้วที่ห้าครับผ่านสายไฟเส้นสีขาว
เร็วมึงมานี่ดี
ไปยัง ปลั๊ก A ขั้วที่หนึ่งครับ
คนที่ยังไม่เป็นนี้
จากนั้นไฟจะ ไปรอเข้ากล่อง นะ จากนั้นไฟจะไปรอเข้ากล่อง อี ซี ยู
นี่ครับ จากนั้นไฟจะไปรอที่เข้ากล่องที่ อี ซี ยู ครับ ไฟบวก ตอนนี้ครับไฟบวกจากแบตเตอรี่ครับ อันไหนอันนี้ครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่เข้าไปยังฟิวส์หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ครับ นี่ครับ ผ่านไฟเส้นสีดำไป ผ่านสายไฟเส้นสีดำไป ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก ปลั๊ก บี ขั้วหนึ่งครับ นี่ครับ หลังจากนั้นจะมีไฟจากไดชาร์จจะมีไฟจากไดชาร์จเข้ามาที่ อี ซี ยู ไปยัง ขดลวดและลงกาวครับ ขอจบการ นำเสนอเพียงนี้ครับผมครับ